สวัสดีค่ะ วันนี้มาสวนอีก เอาต้นไม้มาลงค่ะทุกคน แล้วก็ เอ่อ มาดูต้นกล้วย ต้นมะพร้าว <laughs> ว่าจะมาเอามะพร้าวไปกินเนาะ มะพร้าวเยอะมาก หลายคนก็ถามว่าตรงนี้เป็นทะเลหรือไม่ใช่ทะเลนะคะทุกคน อันนี้มันเป็นกำแพง กำ กำแพงล้อม ที่เนาะ แล้วก็ยาริซ่ามีทำ ธุรกิจ <laughs> ธุรกิจค่ะทุกคน เดี๋ยวคอยดูนะคะว่า เออ เป็นอะไรอะไรประมาณนี้ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างค่ะทุกคน วันนี้ก็ส่วนที่ปลูกมันญี่ปุ่นเนาะ มันหวานญี่ปุ่น กำลังงาม แล้วก็จะต้องมาเอา หญ้าเอาขี้หญ้าออกเนาะ แล้วเอาต้นไม้ ที่เป็นสีสีดอกไม้ มาไว้ แล้วก็ จะปลูกเนาะค่ะเนาะ วันนี้ ต้นกล้วยของเรา นี่ค่ะลูกตาล ถ้าใครชอบเนาะ อันนี้เขาร่วงลงมาหลาย น่าจะหลายวันแล้ว เยลิซ่าว่านะ เนี่ยเยอะ หอม อ่ะ มีเยอะค่ะทุกคน โอ้ย นี่ แล้วเขาก็ ถ้าใครชอบขนมตาล วุ้นตาลอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ซื้อไอ้นี่มา มะม่วง มีที่ปลูกแค่นี้ค่ะทุกคนก็อยากปลูกลองดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ต้นต้นอ้อยนี่ก็คือ เอามาจากเอ่อเราเอ่อ เอ่อลงเสาเอกเนาะ เสาเอกเสาโท เราก็เลยเอามาเอามาปลูกไว้เป็น สิริมงคลเนาะ แล้วก็ เอ่อ ต้นกล้วย อันนี้ต้นกล้วยที่ ที่ที่เสาเอกเนาะ นั่นเลยค่ะทุกคนหลายคนก็จะว่าเออทะเลแล้ว <laughs> ไม่ไม่ใช่ทะเลค่ะ มองผิวเผินก็ ก็จะคล้ายๆทะเล แต่มันเป็นกำแพงค่ะทุกคน <laughs> เป็นกำแพงล้อมรั้วล้อมที่ของเราตรงนี้ก็คือที่เจ็ดไร่เนาะค่ะเนาะนะ ดูต้นตาล <laughs> ต้นตาลที่เขาปลูกไว้เป็นแดนเนาะ อันนี้เป็นที่นาเก่าค่ะทุกคน นี่บรรยากาศก็เนี่ย แล้วก็มีมะพร้าวสีต้นมากับที่ เอ่อต้นต้นสูงสูงนั้นก็คือมะพร้าวทำขนมเนาะเล็กๆก็คือมะพร้าวน้ำหอม ผลผลพลอยได้ค่ะทุกคนเข้ามากับที่ อันนี้คือกำแพงที่เราทำกำแพงล้อมที่เนาะ กำแพงอ่าสำเร็จรูปค่ะทุกคน ถ้ากำแพงไอ้นี่ก็จะ งบประมาณเยอะ เราก็ทำประตูเข้าออกสองด้าน แล้วก็ปลูกต้นไทรเกาหลีอยู่โน่นนู่น <laughs> อะไรอะ <laughs> ลูกตาล หล่น ตรงเนี้ยก็เป็นบ้านทาวน์ฮงทาวน์เฮาส์ ที่ข้างยายลิซ่าเนาะ นี่ค่ะ โครงการ หลายสิบล้าน พามาชมค่ะทุกคน อันนี้บรรยากาศ แดดร่มลมตกแล้วนะคะเนี่ย ทุกวันก็จะมีฝน นี่ทางทำประตูทางเข้าทางออก แต่มีสองทางประตูใหญ่ก็อยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวถ้า สับเอ่อเสร็จสมบูรณ์จะพามาชมค่ะทุกคนว่าคืออะไรเนาะ ขอบคุณนะคะ